ตัวนี้เรามาดูตัวนี้เรามาดูขนาดวาล์วนะครับ จะตั้งไปที่อ่าวาล์ว ไอ ดี นะครับ จะตั้งไปที่ สิบถึงสิบสี่ มิลนะครับ ไอ ดี ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ ตั้งอยู่ในระหว่างอ่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตั้งได้นะครับ ในระยะนี้นะครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้สิบ สิบมิลโอเคครับ อันตัวตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ซ้ายขวาได้เลยครับ ให้มันเท่ากันนะครับ ซ้ายขวา โอเคครับ ได้ไหมครับ
ได้
โอเคครับ เป็นวาล์ว ไอ ดี นะครับ สิบมิลข้างบนนะครับ สิบถึงสิบสี่ นะครับ สามารถตั้งได้ สิบถึงสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะเป็นวาล์วไอเสียครับ วาล์วไอเสียตั้งได้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิลนะครับ ในระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ตั้งได้เลยนะครับ อ่า เราจะ เราจะ จะทำจากการอย่างนี้ มันถึงจะไม่หัก บิด บิดซ้ายออก ซ้ายขวา
ก็เลย
อ่า ไป ไปที่ยี่สิบก่อนก็ได้ อ่ะ นั่นแหละ ยี่สิบ ให้ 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 ให้เข้าได้พอ ขยับมือให้คล่องนะครับ โอเคครับ